Oh my God, yo! He's on the back! He's on the back!
เมื่อทีมงานจากช่อง Stromedy ได้ยกขบวนกันเดินทางไปยังป่าแห่งหนึ่ง เพื่อต้องการที่จะใช้โดรนบินสำรวจบริเวณรอบๆอาณาเขตแถวนั้น เพราะข่าวลือที่หนาหูว่ามีฆาตกรโรคจิตมาแอบหลบซ่อนตัวอยู่ในป่า เผื่อว่าพวกเขาจะโชคดีหาตัวมันเจอ จะได้แจ้งตำรวจให้มาจัดการ แน่นอนว่าพวกเขานั้นจะไม่เข้าใกล้เป็นอันขาด และจะใช้โดรนบินหาจากระยะไกลเท่านั้น ได้ข้อมูลแน่ชัดก็จะถอยหนีไปแจ้งตำรวจทันที
Of what he looks like right here. He has this big chubby face and these crazy looking teeth, guys.
เมื่อมาถึงที่หมาย พวกเขาก็ไม่รอช้า รีบปล่อยโดรนขึ้นบินสำรวจ ซึ่งวิวที่ถูกถ่ายจากโดรนนั้นก็สวยงามมากจริงๆเลยนะครับ ทำเอาหน้าไปกางเต็นท์นอนกันเลยทีเดียว หากไม่ติดว่ามีคนพบเห็นฆาตกรโรคจิตอยู่แถวนี้
Yeah, dude, like, yeah.
And yo, it's right next to this big lake.
Lake, yeah.
Like, dude, imagine Jason Voorhees lives in there.
Yo, it's glitching.
เมื่อมาถึงสะพานที่เคยมีคนถูกฆาตกรรม พวกเขาได้ลองสำรวจรอบๆบริเวณนั้นดู เผื่อว่าฆาตกรรายนี้อาจจะยังไม่ได้หนีไปไหนไกลนัก
What floating down the river? I don't even want to say it.
No, dude, stop.
I don't even want to say it.
Oh, no, don't say it. Don't say it.
จนพวกเขาตัดสินใจบินเข้าไปดูใต้สะพานนะครับ ว่าจะมีอะไรซ่อนอยู่บ้างไหม แต่แล้วก็พบเข้ากับใครบางคน นั่งถือขวานและมีดอยู่ใต้สะพานนั่น
And everything.
He has two.
Dude, what's he doing?
Wait, dude,
He's like sharpening his.
what's his face look like?
และดูเหมือนว่ามันจะสังเกตเห็นโดรนของพวกเขาแล้ว มันจึงพยายามเดินตามโดรนมา
I don't want to hit the top.
Get up.
Dude, that's the Clinton Road Demon that people have been trying to find for years.
Okay, okay.
โดยพวกเขาวางแผนเอาไว้ว่าจะพยายามบินโดรนไปเรื่อยๆ และจะโทรแจ้งตำรวจให้มาจับตัวคนร้ายไป
Formed, his teeth are all messed up and stuff. Like, it's weird.
Yeah, it looks really weird.
แต่เหมือนมันจะมีเซนส์ที่ดีกว่านะครับ จึงได้รีบวิ่งเข้าไปหลบอยู่ภายในป่าข้างทาง และเนื่องจากกิ่งไม้ที่หนาแน่นในบริเวณนั้นทำให้โดรนไม่สามารถบินเข้าไปดูได้
Okay, I'm going.
Yo, hurry up!
Hold on, hold on.
Hurry, hurry, we're gonna lose him, dude. We're gonna lose him.
Okay, okay.
Dude, he's gonna...
พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะขับรถเข้าไปสำรวจดูบริเวณนั้นกันเอง จากนั้นมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ขวางหน้ารถของพวกเขาเอาไว้ และถึงแม้พวกเขาจะหักรถหนีและขับออกมาได้ แต่ว่ามันก็ได้กระโดดเกาะที่หลังรถของพวกเขาแบบไม่ให้ไปไหน ดีที่ว่าสลัดมันหลุดจนล้อแทบฟลี มันจึงได้หล่นลงไปบนถนน แล้วพวกเขาก็หนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิด
Dude, he's literally right there, bro. Holy crap, yo! Oh my God, yo! Holy crap, yo!
เธอคนนี้ได้ถ่ายวิดีโอนี้เก็บเอาไว้ เนื่องจากมักจะพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดต่างๆอยู่มากมายภายในบ้าน เมื่อจู่ๆผ้าผืนหนึ่งก็ได้ลอยขึ้น เหมือนว่ามีใครเอามันมาคลุมไว้ แต่ใครคนนั้นเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆก็ยังไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ เช่นที่ห้องนอนของเธอเมื่อจู่ๆก็ได้มีลูกเหล็กกลิ้งออกมาจากใต้เตียง ด้วยความสงสัยเธอจึงได้ลองเอากล้องส่องเข้าไปดู ลองไปดูช่วงเวลานั้นกันนะครับ ซึ่งโชคดีที่เธอนั้นยังไม่พบเจออะไรอย่างที่เรากลัวกัน ก่อนที่จะเกิดเสียงของบางอย่างดังออกมาจากนอกห้องของเธอ เมื่อออกมาดูแล้วก็พบว่าต้นเสียงนั้นดังมาจากห้องครัวโดยที่สิ่งของต่างๆก็ขยับเองได้และตกลงมาที่พื้นเต็มไปหมด ตามมาด้วยไฟจากห้องโถงทางเดินที่เริ่มจะติดติดดับดับเอง ก่อนที่เก้าอี้จะถูกโยนมาอย่างแรงจนเธอร้องออกมา แถมในห้องน้ำก็มีรูปวาดคล้ายกับคนแขวนคออยู่ที่กระจก ก่อนที่ประตูห้องน้ำจะปิดลงอย่างแรงจนเธอขาอ่อนล้มลงไปนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องดีแล้วนะครับ เมื่อเจคได้หายตัวไปทำเพื่อนๆของเขาต้องออกค้นหาจนมาถึงชั้นใต้ดินในอาคารร้างแห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็พบคนถูกขังอยู่ภายในนั้นพอมองดูดีๆแล้วก็พบว่านั่นใครคนนั้นก็คือเจคนั่นเองแต่ว่าได้มีใครบางคนเฝ้าคุมขังเขาเอาไว้อีกด้วย พวกเขาจึงต้องอาศัยจังหวะที่มันเดินไปทางอื่นบุกเข้าไปช่วยเหลือเจคในทันที ดูเหมือนว่าหน้าต่างจะแข็งแรงมากจนไม่สามารถพังให้แตกด้วยมือเปล่าได้ ทำให้พวกเขาต้องไปหาเครื่องมือมาพังมันเสียก่อน จากนั้นทั้งหมดก็ทุบกระจกแล้วก็ช่วยเหลือเจคออกมาได้ พวกเขาจึงเริ่มวิ่งหนีโดยที่มันได้วิ่งตามพวกเขามาติดๆพร้อมกับเสียงเลื่อยยนต์อันน่ากลัว
Oh my God.
จนในที่สุดพวกเขาก็หลบหนีออกมาจากที่นั่นได้ เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้นัดกันไปแคมปิ้งกันกลางป่า บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานทั้งการพูดคุยหยอกล้อกันกิจกรรมรอบกองไฟปิ้งมาร์ชเมลโล่อะไรแบบนั้นแถมยังมีการเปิดหนังกลางแปลงดูกันด้วยนี่ถือว่าชิคมากเลยนะครับแต่ใครเล่าจะไปคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อันน่าสยดสยองขึ้น
Eles ouviu um grito assustador de um dos seus amigos que vinha da floresta.
ในขณะที่พวกเขากำลังล้อมวงรอบกองไฟกันก็ได้มีเพื่อนคนหนึ่งหายไปจากกลุ่มทำให้เขาต้องเดินออกไปตามหา สุดท้ายพวกเขาก็ได้มาเจอร่างของเธอถูกมัดไว้กับต้นไม้ แล้วพอเข้าไปช่วยบางสิ่งก็ได้วิ่งออกมาและเข้าทำร้ายพวกเขาในทันที โดยมันมีลักษณะที่คล้ายกับมนุษย์ แต่มีแขนสี่ข้าง ร่างกายเปลือยเปล่าและไร้ใบหน้า ซึ่งนี่อาจจะเป็น skinwalker หรือไม่ก็ The Rake แต่โชคดีที่พวกเขาก็หนีรอดออกมาได้ และคงไม่กล้าเข้าป่าแถวนี้อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงที่เหมือนกับว่าเขาคนนี้กำลังหนีจากอะไรบางอย่างอยู่นะครับ จากนั้นเขาก็ส่องไฟไปกระทบเข้ากับมัน
Allahu Akbar, innalillahi wa inna
โดยมันคือวิญญาณที่อาศัยอยู่ภายในป่าแห่งนี้ และมักจะออกมากินธูปเทียนเครื่องหอม ที่ชาวบ้านนำมาจุดไหว้กัน
ilaihi raji'un. Kenapa dia nungguin dupa? Kenapa dia nungguin dupa? Kenapa?
เขาจึงพยายามตั้งสติและค่อยๆเดินเข้าไปหามันอย่างช้าๆ โดยมันมีลักษณะที่คล้ายกับมนุษย์ มีผมยาวรกรุงรัง แต่กลับมีใบหน้าที่หมองคล้ำและบิดเบี้ยวผิดรูป จากนั้นไม่นานมันก็ได้หายตัวไปในความมืด แล้วคลิปก็ได้จบลง บางทีนั่นอาจจะเป็นสัมภเวสีท้องถิ่นที่ออกมาขอส่วนบุญก็เป็นได้นะครับ เมื่อทีมงานจากช่อง Proving Demons ได้เคยบอกกับคนดูเอาไว้ ว่าที่บ้านของพวกเขานั้นมีผีสิงอยู่ มันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาสนใจจะทำช่องแนวตามหาผี แต่ก็ไม่มีใครเชื่อพวกเขาเลย คืนนี้ทั้งหมดจึงตัดสินใจที่จะถ่ายเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นให้ดูกันนะครับ
That one right there. So clearly there's something here, or at least whatever's here is more powerful.
เมื่อที่กระจกได้ปรากฏรอยมือของใครบางคน แถมหลังจากนั้นไม่นาน ประตูก็ได้ถูกเปิดออกเอง จากนั้นเขาจึงได้ลองสื่อสารกับบางสิ่งที่นี่ดูก่อน ด้วยการถามมันว่ามันต้องการอะไรจากเขากันแน่ ทำไมถึงมาอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่แล้วคำตอบของมันก็ได้ทำให้เขาขนลุกซู่เลยนะครับ เมื่อมันได้ตอบกลับมาว่า ความตายของนายยังไงล่ะ และยังบอกอีกด้วยว่าเดี๋ยวฉันจะไปหาพวกนายเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ สุดท้ายพวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวิญญาณเหล่านี้ถึงได้โกรธแค้นพวกเขาและอยากให้พวกเขาตายกันแน่ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวไหมนะครับ กับการที่พวกเขามักจะออกบุกไปยังบ้านร้างต่างๆ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรตามมาบ้าง วันนี้ Jasko และเพื่อนของเขาได้เล่นแอปที่ชื่อว่า Randonautica ที่จะสุ่มสถานที่ต่างๆให้เราลองไปสำรวจดู แต่ทว่าแต่ละที่นั้นก็มักจะเป็นสถานที่หลอนๆนะครับ ถ้าใช้ในไทยก็จะพาเข้าบ้านร้างเข้าป่าช้า หรือบางทีก็จะพาไปเจอกับอะไรแปลกๆ
Is the highway. Like, you could probably hear the cars driving by and stuff.
กลับมาที่ Jasko และเพื่อน โดยที่แรกนั้นเมื่อเขาไปถึงก็ไปเจอเข้ากับกระเป๋าปริศนาใบหนึ่ง ถูกวางทิ้งเอาไว้ พวกเขาจึงได้ถือมันติดมือมา แล้วกลับไปที่รถเพื่อจะตรวจสอบ จริงๆแล้วเราก็ไม่ควรทำตามนะครับ
It does make sense.
It could just be like bowling Shoes and like a polo in here.
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าในกระเป๋าจะมีอันตรายอะไรบ้าง แต่ในคลิปนี้พวกเขาก็เชื่อว่ามันเป็นโจทย์ที่แอปให้มา เมื่อเปิดออกดูเขาก็พบว่าด้านในเต็มไปด้วยตุ๊กตาเก่าๆและกลิ่นที่อับชื้น นอกจากนั้นก็ยังมีรองเท้าเด็กและเครื่องประดับเด็กเล็กอีกด้วย ไม่ว่าจุดประสงค์ของคนที่เอากระเป๋านี้มาวางทิ้งไว้คืออะไร แต่ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องดีแล้วนะครับ
Oh my god, look at this.
It's just
Oh my god, look at that spider. <laughs>
<laughs> oh.
Oh, that scared the shit out of me.
หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกเดินทางไปยังจุดหมายอีกแห่งหนึ่งที่แอปสุ่มมาให้ ซึ่งมันก็ชี้เข้าไปในป่าข้างสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง แต่ทว่าตอนนี้สวนสาธารณะดังกล่าวก็ได้ติดป้ายเตือนเอาไว้ เนื่องจากเหตุการณ์โควิด -19 ทำให้ตอนนี้ไม่มีใครเลยสักคนด้านใน จนพวกเขาก็ยังพูดเลยนะครับ ว่ามันดูวังเวงแปลกๆ
It's so tiny. So not only do we have to pass this park in its entirety right here.
หลังจากเดินทางไปเรื่อยๆ จนฟ้าเริ่มที่จะมืด พวกเขาก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว แค่ต้องข้ามสะพานนี้ไป
Supposed to go in this direction more, like probably like 100, 200, 300 feet this direction.
เมื่อถึงจุดหมายทั้งหมดก็พบเข้ากับชายคนหนึ่งที่นอนอยู่ข้างทาง พวกเขาจึงได้เดินเข้าไปหา เผื่อว่าชายคนนั้นจะต้องการความช่วยเหลือ
Cool. Yeah, she's alive. All right.
จากนั้นชายคนดังกล่าวก็ค่อยๆลุกขึ้นมา แล้วหยิบไม้เบสบอลพุ่งเข้ามาหวังจะทำร้ายพวกเขา
Hey, are you all right?
Okay.
Whoa!
เห็นดังนั้นทุกคนจึงรีบพากันวิ่งหนีออกมาจากที่นั่นกันอย่างสุดชีวิต และเหมือนว่าชายคนดังกล่าวก็ยังคงไล่ตามพวกเขามาด้วย ทำให้พวกเขาต้องรีบขึ้นรถและขับหนีออกไปในทันที ไม่ว่านั่นจะเป็นใคร และทำไมแอปถึงนำทางพวกเขามาที่นี่ แต่มันก็ถือว่าอันตรายมากเลยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับบ้านหลังเดิมที่ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมากมาย โดยพวกเขาได้จับภาพของพลังงานบางอย่างเอาไว้ได้อีกครั้ง และทั้งหมดก็ต้องการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าที่บ้านหลังนี้มีบางอย่างอาศัยอยู่ร่วมกับพวกเขาจริงๆ นี่คือภาพจากกล้องภายในบ้านนะครับ ที่ได้ถ่ายวิถีชีวิตของคนภายในบ้านเอาไว้ ท่ามกลางเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้ เธอได้รับคำแนะนำจากผู้คนในเน็ตให้ทำการโรยผงแป้งเอาไว้ที่พื้น เพราะถ้าหากเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้น ก็จะได้เห็นรอยเท้าอะไรแบบนั้น ซึ่งมันก็ดันมาเกิดรอยขึ้นจริงๆด้วย ในบริเวณที่โรยแป้งเอาไว้ ปรากฏรอยบางอย่าง เหมือนมีใครบางคนเดินผ่านมันไป เมื่อเธอกลับมาก็สังเกตเห็นรอยดังกล่าว และนี่คือภาพของมัน เหมือนกับว่ามีคนคลานผ่านบริเวณที่โรยแป้งไปใช่ไหมครับ ถ้ามันเกิดขึ้นกับเรา มันก็คงยิ่งน่ากลัวมากกว่านี้ ความทุกข์ของคนอื่นส่วนใหญ่เราจะไม่เดือดร้อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ